สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เปิดเทอมใหม่แล้วเราจะมีการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน นักเรียนคนใดสนใจสามารถมารับใบสมัครได้ที่ห้องพักครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราพรรคก้าวใหม่ ผมว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานนักเรียน นโยบายก็คือ ถึงเราจะก้าวไม่ไกลแต่เราจะก้าวใหม่ไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรานะครับพรรคเพื่อเธอนะครับ ครับผม ว่าที่ผู้สมัครประธานนักเรียน ของโรงเรียนแห่งนี้นะครับนโยบายของพรรคเพื่อเธอนะครับเราจะทำให้ทุกชีวิตของเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับ ดียิ่งขึ้นไปพร้อมๆกันครับขอบคุณครับ
เลือกตั้งรอบนี้เราก็ชนะแน่เลยนโยบายก็ดีคนมาเชียร์ก็เยอะ
แน่อยู่แล้วเฮ้ยดูพรรคนู้น คนเชียร์ก็เยอะเลยเพราะว่าพรรคเราแพ้แน่เลย
เราคิดอะไรดีๆออกแล้วนะ หรือว่าเราจะให้คนอื่นมาใส่เสียงพรรคเราโดยการซื้อเสียง เราว่านายจะเห็น เห็นด้วยกับเราไหม
ว่ามันสิ
คือเราจะติดต่อคนคนนึงให้ช่วยเรื่องการซื้อเสียงให้เราให้ไปดีลกับนักเรียนคนอื่นมาใส่พรรคเราเธอว่าโอเคไหม
ก็โอเค
ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลใครเนี่ย
เรามานะอยากจะขอให้ช่วยหน่อยนะให้เธอมาที่ห้อง สามสองหกหน่อย
เงินดีหรือเปล่าอ่ะ
เงินดีแน่นอนให้เธอมาเถอะ
อืมงั้นเดี๋ยวเรารีบไปเลย แล้วโรงเรียนมีอะไร
เราอยากให้เธอช่วยให้คะแนนพรรคเราอ่ะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยากให้เธอไปดีลกับนักเรียนคนอื่นให้ใส่พรรคเราให้มากที่สุดการข้าวเราพอไหม
ห้าร้อยเหรอ เราว่ากินข้าวมื้อนึงก็ก็คงหมดมั้ง
ถ้างั้นสองพันพอไหม
งั้นดิว เฮ้ยมึงอยากได้เงินปะวะ
ทำอะไรอ่ะ
กาทำอะไรนิดหน่อยแล้วก็ได้เงินตั้งห้าร้อยบาท
นอนละ
ช่วงเนี้ยเขามีการเลือกตั้งใช่ปะกูอยากให้มึงช่วยกาพรรคที่สองเลยอะ แค่มึงกามึงก็ได้เงินห้าร้อยแล้วนะ
ดีวะ
มึงก็ไม่เห็นมีใครนี่กูว่าดีนะเว้ย
ไม่ได้หรอ
เออตามนั้น
วันนี้นะคะผลคะแนนเนี่ยได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพรรคที่ได้ก็คือพรรคที่สองค่ะได้แก่พรรคเพื่อเธอค่ะ หลังจากนี้นะคะขอเชิญหัวหน้าพรรคเพื่อเธอขึ้นมากล่าวแสดงความรู้สึกด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมนายกฤษวัฒน์จันปานะ ผู้สมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนพรรคเพื่อเธอนะครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตามที่เพื่อนๆทุกคนเลือกมาเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ไม่หรอหรือพี่เครียดนะ
เรามีเรื่องไม่สบายใจนะ
เรื่องอะไรอะเล่าได้นะ
ก็พรรคพวกมันน่ะดิชนะแบบไม่แฟร์เลยอ่ะมันซื้อเสียงกันอ่ะ
พักสองเหรอ ทำไมทำอย่างนี้วะนิสัยไม่ดีเลยไปแฉกันเถอะไปไปแฉพวกมัน
ขอเชิญนายกฤษพัฒน์จันปานและนางสาวธัญวรัตม์ บุญตั้งที่ห้องพักครูด้วยค่ะ
คุณครูเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่า
ครูรู้แล้วนะว่าพวกเธอสองคนเนี่ยได้ทุจริตในการเลือกตั้งในครั้งนี้
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงนะครับ
ครูให้พวกเธอตอบอีกรอบหนึ่ง
ไม่จริงครับเพราะผมไม่เคยทำเลยนะ
แต่ครูมีหลักฐาน
ไม่จริงครับที่มันหลักฐานปลอมครับอาจจะมีคนปลอมแปลงก็ได้ครับ
พวกเธอยังไม่ยอมรับผิดใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่ใช่ของจริงครับ
เงินในเมื่อพวกเธอไม่ยอมรับผิดเนี่ยคุณครูจะขอหักพวกเธอคนละห้าร้อยคะแนนพวกเธอจะไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้และจะโดนตัดสิทธิ์ในการเป็นคณะกรรมการนักเรียนมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
คุณครูครับผมขอโทษอย่าตัดสินผมเลยนะครับ
พอได้แล้วเลิกพากได้แล้วเสร็จแล้วก็ออกไป สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราก็ได้ประธานนักเรียนคนใหม่แล้วนะคะขอเชิญประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นมากล่าวแสดงความรู้สึกด้วยค่ะ
กับผมรู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้รับการไว้วางใจจากทุกคนเลือกพรรคก้าวใหม่ และขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ